ไอตองก็บอกว่านอนขดเหมือนแมวเลยอะ
ใช่
ทำไม ตั้งชื่อใช่ตั้งแล้ว สวัสดีจ้ะ เอฟ ซี เลยเหรอ เลยเหรอ เฮ้ยมีคนเข้ามาดูเข้ามาทำไมอยู่ด้วยกัน <laughs> เข้าเข้ามาดูทำไม จะนอนแล้วครับวันนี้พาไม้หมอนไปหาคุณหมอมาทั้งวันเลยตั้งแต่สิบโมงออกมาจากโรงพยาบาลเกษตรเกือบทุ่ม มาไลฟ์ด้วยกันไหม
ฮะ
หมายถึงเดี๋ยวเชิญไปอะแล้วก็มาไลฟ์ด้วยกัน น่ารักจังเลยเจ๋ดูดิ
รอดูอยู่ในไลฟ์
ดูดิให้ดูในไลฟ์ดิ
โอ้ยลูก ลูกสาว ฉัน request ไปอ่ะ
เหรอ เพื่ออะไรอะ ไลฟ์แบบอยู่คนละห้องอีกเหรอไม่ได้อยู่คนละห้องจ้าอยู่ตรงนั้นจ้า ขึ้นปะ accept นะ เนี่ย เพื่ออะไรอะ
ฮะ
เพื่ออะไรอะ
เสียงมันก้องอ่ะปิดเสียงดิ
ปิดละ
เออ
ยังกล้องอยู่วะ
ไม่ก้องแล้วปิดเสียงก็จะไม่ก้องแล้ว
เพื่ออะไรอะ
ม่านเหมือนกันเลยอ่ะ
เออว่ะ อยู่ไหนอะ
อยู่ข้าง
เพื่ออะไรอะนมสดไม่ใช่นมสดครับนมกล่องครับ
นมกล่องค่ะ
นมกล่องกับไม่หวาน ไม่หวาน ไม่หวาน
นี่ไงเดี๋ยวพามาดู พามาดูนมกล่อง
ใช่ครับนมกล่องเหมือนกันนมกล่อง
นมกล่องอาชูสวัสดี
นมกล่อง
สวัสดี
เพื่ออะไรนะเฮ้ยกล้องอีกแล้ว
ฮะ
เอ็กโคอีกแล้ว
อ๋อมันเอ็กโคเพราะว่าคือคนดูก็ยังได้ยินเสียงเราคุยเข้าไปอยู่เลยเนาะ
ใช่ อะไรกันครับนี่นั่นน่ะสิ อะไรกันครับเนี่ย
อะไรใครเนี่ยสวัสดีเจเชียดีเพื่อนคือใครวะเนี่ย
อ๋อเพื่อนชุด
อ๋อ
เพื่อนชุดเพื่อน
อ๋อสวัสดีเจเชียแล้วก็ดีเพื่อนอ๋องงเลย
เออใช่ เพื่อนที่สวนกุหลาบ
อืม
แต่เราว่าเราจะมาบอกฝันดีเฉยๆเราควรจะไปนอนแล้วล่ะ
ใช่ค่ะฝันดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเค แล้วก็แล้วก็มากล้องนี้ต่อแล้วก็มากล้องนี้ต่อ
กล้องนั้นต่อใช่
โอ๊ยเสียงอะไรอ่ะ
ฮะ
น้องหัวโขก
เหมือนหัวโผล่มาก
นมกล่องน้องน่ารักมากเลยลูกดูดิ เดี๋ยวดูหูนมกล่องเนี่ยมันชมพูมากเลยอะ
อืมจริง
นมกล่องหูชมพูมากเลย
นี่เห็นเห็นน้องกรอบไม่ได้เห็นทะลุถึงชั้นตรงนี้ใช่ปะ
ไม่เห็นไม่เห็น อ๋ออ๋อเมื่อกี้ใส่ฟิลเตอร์ไง ใครอะ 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 นมกล่องฟูมากฟูฟูแค่หัวกับหาง นมกล่องโชว์หางสิลูก มีหางนมกล่อง อ๋อนมกล่อง จุ๊บเหม่งไหมหมอนได้เลย จุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่ง จุ๊บเหม่ง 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 ตัวมันไม่ฟูอ๋อพอดี โกนขนที่ตัวครับ ลองเพลงเพลงอะไร เพลงอะไร ให้ลองเพลงอะไร หลับแล้ว กอง กองกอง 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 กอง พอดีนมกล่องเหมือน คือช่วงนี้ฝนตกฝนตกเยอะแล้ว นมกล่องชอบไปนอนแหมะบนน้ำอะครับแล้วเหมือนมัน ติดเชื้อนิดนิดหน่อยหน่อย แต่ว่าตอนนี้จะหายแล้ว แล้วก็เหมือนกับ คือนมกล่องขนหนามากถ้าทุกคนดู เห็นปะ คือนมกล่องมัน ขนหนามากคือขนเขาจะแบบเหมือนไซบีเรียนเพราะว่าเป็น ผสมไซบีเรียน ก็เลยแบบโกนให้ดีกว่าเพราะว่าน้องจะร้อนด้วย กลัวน้องจะแบบ น้องจะฮี ก็เลยเออโกนก็ได้ แล้วก็เป็นหมอนใช่ เป็นหมอนเลย แม่หมอนนอนอย่างนี้ไม่เมื่อยเหรอ หึ อยากเห็นน้องหลงโอ้โห น้องหลงเหรอ จะหาเจอไหมนะ หายไปไหนกันหมดเลยอะ แมวหาย หายพร้อมกันสามตัวเลยอ่ะ
แมวบวชบ้าน
เออ ไปไหนกัน ไปไหนกัน แป๊บนึงนะครับ ใช่หนีอ๋อเจอแล้วหนึ่งตัว เจอแล้วสองตัว แต่ว่าไม่เจอน้องหลง เจอแล้วสามตัว ทำอะไรกัน เจอแล้วสามตัว เจอแล้วสามตัว เอ๋ ไหน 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 หลง อืม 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 โอเคไป เรียบร้อยแล้วนะครับ จะลงแล้วครับเพราะว่าร้อน อ้าวมีคนตามลงมา
เจอเหรอ
มีคน เจอแล้วเนี่ยอยู่
น้อง
<laughs> เนี่ย
มานี่สิลูก
หนึ่งสองสามรายงานตัวปะ
มาหมดเลย
ไป ไป
มาเร็ว
ไป
มาเร็ว
ไปแล้ว
มาเร็วโอ้โหเห็นปะเห็นไหมกระโดดปะ
ไปแล้ว เห็นไปแล้ว หิววะดีเนี่ย เอาอีกแล้ว
เป็นลูกบอล
อะไรนะ
เป็นลูกบอล
อืมอืมอืม หิวแน่เลย อ่ะอ่ะอ่ะ สัก ครึ่งช้อน
อ่ะโอเคไปให้ชูกิน
ให้ชุดกินอะไร
ให้ชูกินอาหาร เออ วันนี้อย่างหนอนเลยชู
ทำไม
ฉันอยากรู้มากอันนี้ก็บอกเชฟใคร
วะ ทำไมอ่ะ
คือเรื่องแบบจะอ้วกอ่ะ
ตั้งแต่วันนั้นหรือเปล่า
วันไหน
ที่เจ๋ชงโปรตีนในรายการเลยป่ะแล้วที่แชมป์บอกว่ามัน ที่แชมป์จะเอามากินแล้วก็ไม่ได้กินป่ะ
แบบมันกระบอกมันล้างแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ว่ามันมีอะไรหรอ
คือฉันกินไปไม่เจอเม็ดอะไรไม่รู้ดำๆเว้ย สองสามเม็ดอะ
ลาหรือเปล่า
ลาเลยเหรอแรงมากนะมีเคี้ยวแล้วกลืนด้วยนะเว้ย
หรือว่ามันแม่งรัก
มันเม็ดใหญ่อ่ะ
เจ๊
จริงๆกูจะอ้วก
มาริโมะ มาริโมะหรือเปล่า
กูจะว่าในนี้มีก็ไม่น่าใช่ไง มาริโมเลยเหรอจริงๆมันจะอ้วกจริง
<laughs> ไม่เอาไม่พูดแล้ว
จะอ้วกอ่ะแบบแย่อะ ถ้าล้างต้องไปตุ๋ยกับคนล้างแล้วบอกจะมันคืออะไรอ่ะ
แล้วตุ๋ยบอกว่าอะไร
ตุ๋ยบอกว่าเหมือนเป็นเม็ดถั่วเหลือง จะอ้วกเอาดี
มาริโมะ เฮ้ยคันจมูกเล่นกับหลงทุกทีคันจมูกสิ ไปนอนกันแล้วนะครับไปนอนไม่ใช่ไปนอนกันแล้วนะครับไปนอนแล้วนะครับ ไปนอน เนี่ย เล่นกับหลงแล้วเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยทุกคนเห็นที่คอปะ เนี่ย แต่ว่าอันนี้มันเหมือนแบบมันแห้งตกสะเก็ดละ ชอบนอนแหมะบนน้ำอ่ะเราอ่ะ แล้วขนก็หนา เป่าแล้วบางทีมันก็แห้งไม่ถึงข้างใน แล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ย ฮะ มันก็เป็นอย่างเงี้ย ใช่ไหม ใช่ไหม แต่ว่าจะหายแล้วจะหายแล้วอันนี้มันเป็นเหมือนแบบเป็นสะเก็ดอยู่ เฉยๆแล้วเป็นแค่สะเก็ดแล้วไปนอนกันดีกว่าครับทุกคน ฮัลโหลดึกแล้วไปนอนกันดีกว่า โอ้ยคันจมูกอะ
โมโนแม็กซ์สุดยอดหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง
ยาฆ่าโรคขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาฆ่าแม ขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว
เฮโมวิโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม
อะไร
สิบห้าชนิด
อะไร
ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิโกวันละหนึ่งเม็ด
อะไร ไม่ก็เดี๋ยวมันก็คู่อ่ะ เอาละเอาละ
ลืมไปลืมไป
มีลมมีนมกล่องอยู่อ่ะไม่ชิน
อืมกลัวกลัวพี่กล่องเหรอคะ
ระวังเล็บมันนะ
กลัวพี่กล่องเหรอ
แต่กล่องมองกล่องอยู่นี่
โอเคโอเค กลัวพี่กล่องกลัวพี่กล่อง
นมกล่องนั่งดูทีวี
น่ารักคุณกล่อง
พบทอมครูซกับการสวมบทตัวร้ายในภารกิจสุดเสี่ยงตายที่ท้าทายระดับชีพจร Collateral วันศุกร์ที่
อือฮึ
สิบสาม กันยายน ยี่สิบนาฬิกา
อือฮึ
แอบเกาแต่เราเห็น มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากรังแค
กล่องจักรจี
ช่วยกำจัดรังแคและความคัน
จักรจี
ลอง Head and Shoulders แล้วคุณจะรัก
กทมเดินหน้าพัฒนาเส้นทางสัญจรทางเลือกร่วมกับ
ปกติไป ใช่คือปกตินมกล่องจะอยู่ข้างนอกแล้วก็จะมีห้องของตัวเองอยู่ข้างหลัง
ชนหวังแก้ปัญหามลพิษและการจราจรติดขัด
แต่ว่าช่วงนี้ มันฝนมันตกเยอะก็เลยแบบ
กรมควบคุมโรคแนะประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในพื้นที่ฝนตกหนักและมีน้ำท่วมขังให้เพิ่มความระมัดระวังไม่ควรขับรถเร็ว
เด็กหญิงกล่อง เด็กหญิงนมกล่อง อะไร อะไร เดี๋ยวก็หายแล้วนะจะหายแล้วนะ จะหายแล้วนะ จะหายแล้วนะ
แผ่นดินทองของไทย
อะไรติดปาก
อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติอันยิ่งใหญ่
หึ
รากฐานทางวัฒนธรรมที่งดงามของแผ่นดิน
กล่องอะไรติดปาก
รวมพลังแห่งศรัทธา
อะไรอ่ะ
ผสานพลังรักด้วยใจไทย แผ่นดินทองแผ่นดินไทย ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี
แป๊บนึงนะครับ
สุราเป็นเหตุให้พิการได้
อะไรอ่ะกล่อง ไปทุกคน ไปนอนรอบที่แปดไปนอนกันครับบ๊ายบายฝันดีนะครับ บ๊ายบายครับ Good night ครับ Good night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  บ๊ายบาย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  บ๊ายบาย